พาพี่น้องหนองบัวลำพูพี่น้องที่เป็นลูกค้าของเสรีการไฟฟ้าวันนี้ไปสีซอนะคะ มีหนูนะพ่อแม่นี่
มีปะ มีอยู่มีอยู่อ่ะ
โอเคหนึ่งสองพระคุณค่ะบักขามบักขาม
โอ้
โอ้ย มื้อนี้ได้หมดสุยางเลย
แนวกินไร
มาลองเพลงปานว่าเอาสากเอาโลด
ว่าไหนจะ ฮะ
มีอดบักสมโอบักขามเขาโคตรก็มี
เออ มาครบ โอ้
โอ้ย อิหยังก่อแม่ เห็นบ่
มาน้องบัวลำพูนี่อยากกินหยังได้กินเหมือนบ่แม่
เออ
ผมคืออยากลาบงัวแต่คือบ่เคยได้กินไอ้เดีย
เออ
เออ
นี่
คันเรามาย่ำไหนเราสิมีดอกท่านตะวันสีเหลืองมาเด้ ปาดขนาดบ่ได้เตรียมพร้อมเด้นี่ โอ้
โอ้มือนี่เล่าไปขอลูกไพ่ แล้วก็เลยแต่งตัวสวยป๊าด
ว่าแม่นมาดามเว้ย
งามแห้ง
เออ
เออ
ขันบ่ใส่ท้องนี่ซ้ำกันก็ไม่ยีบึงเลยนี่
<laughs> พี่เซียวกันแห้ง
เดี๋ยวจะพาทุกท่านสีซอนะคะ สีซอเด้อแม่เด้อให้หมูเบิงเด้อมือนี่ทั้งหมดจัดแถว อยากได้จะนำปั้นเหรอเจ้านี่ นี่แม่แก้วไหมคือน้ำปั้นบ่เจ้าวะ จ้า
แม่ดูดแล้วแม่
เพราะท่านดู
วุ่นผุนนี่เป็นวุ่นผุนนี่
เฮ้ย
โอ้ยแม่ หนูบ่กินตัวจ้า
เออ
อาบแม่
โอ้
จ้า
หนักกว่าพุ่นนี่
บ่เป็นหยังแม่หนูเอาเล่นซื่อๆมันได้กินข้าวอยู่
เจ้าแล่นน้ำก้นข่อยแท้มื้อนี้ ติดอ้อหมอลำแล้ว
<laughs> อ่า
โอเค ทั้งหมดจัดแถว ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวากำหลวมหลวม กำคันซ้ออีแบกำคันซ้อ
แม่ คันซ้อหนองบัวลำพูใหญ่บ่
เฮ้ย
แม่ สิมาสู่สารคามได้จังไหนเดี๋ยวนี้ ดิ ว่าสู่เนาะ
เบิ่งแล้วตั้งหลักแล้ว
แล้วพร้อมแล้วเนี่ย
คนค่อยท่าก็หลงมนเดิม
เอ้า
ก็จังเสียงบอกเขาขี้เนี่ย
โอ้ย2 อาทิตย์แล้วบ่ได้นอนน้ำกันได้มานอนมือเดียวค่อยเริ่มไอแล้ววะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวว่า
<laughs> แม่เรายืนยันในแม่นแล้วพะนะ แม่รักษาสุขภาพเด้อ
บอแมนบอแมนเว้าเล่นซื่อๆเขามาแดนเซอร์
เอาสิ
ทำเป็นยาก
ไปยาก
นอนหน่อยจ้ะแม่นอนหน่อย เสียงก็ขึ้นไงเดี๋ยวมื้อนี้
นี่ยัง สิจับขั้นซ้ออีกดิ
จ้าข้างปุ่น
ยังสี่แล้วคันในปลายเทียนึงแล้วยำดิ มาสีซ้ออีกละ
ทั้งหมดจัดแถว ขวาหัน โอ้ยจอบตาถนีไว้แดนเซอร์มื้อนี้ก็ได้ อันไหนก่อน
เป็นหยัง มันเป็นอีหยัง
ไม่ใช่ว่าสิบแตกต่อ
พ่อแมนแม่มันเป็นอัน
แม่เริ่มสงสัยแล้วดินี่ แม่เราเริ่มสงสัยแล้ว
เป็นหยัง
เราว่าโอ๊ยเป่าไม่ยิ่งเนี่ยคือเป็นอูดหลูดปะนะ
โอ้ย เอาไม่ยิ่งตัวนั่นน่ะ
มันเป็นลักษณะของชุดหางเครื่องผม
อ๋อ
บอแมน
ไม่ยิ่งแท้ครับไม่ยิ่งแท้
เราสงสัยได้มาหัน เสียงซ้ายหันเฮ้ซ้ายหัน
เฮ้โอ้ ใส่ว่ายิงแท้เบิด
แม่เราเบิ่งคนออก
อย่าว่าสี่คนนี่เป็นคือกันเหมือนตอน
บอแมนมีทหารผู้เดียวนอกนั้นเมียทหารเบิด
อย่าว่า เออ เมียทหาร เมียเล่านั่นบ่
แม่เพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นฮักคือเก่านั่นล่ะคันมาอยู่ในทีมงานเฮาว่าแต่ขยันทำมาหากินบ่เอาเงินไปทุ่มผู้ชายเพิ่นก็ฮักคือเก่านั่นล่ะ
โอเค นี่
แม่หนูขอกินเบียร์ได้ไหมจ้า
อย่าว่า อย่าว่า
เอานิดเดียวพอ
เออ
นิดเดียว เอานิดเดียวได้มันจะเหมือนของเราแล้ว
เออ โอ้
มี
แล้วคือสีข้ออย่างเงี้ย
โอ้ยอมฮอดน้ำแข็งบาดนี่
กระเทือนให้เอาน้ำแข็งไปขยำซะ
เรือให้เล่ายำนะ